วันนี้แท่งใหญ่เริ่มที่สุดแล้ว แนวรับบนเส้น ยี่สิบ วันนะครับ มันทำงานได้ดีเนาะ วันนี้มันลงมาแถวๆหนึ่งหกสองเจ็ด หนึ่งหกสองแปด มันก็เด้งขึ้นไปได้ แต่ว่า
ครับ
ก็ผมว่าไม่น่ารอดครับ ผมมองว่ามีโอกาสลงมา แต่ว่าอาจจะลงมาได้ไม่เยอะนะ มันจะเริ่มเป็นการประกาศงบไปเรื่อยๆ คงเป็นการหมุนเวียนเล่นแรงขายมันอาจจะไม่ได้มากมาย กรอบเซ็ตผมมองไว้แถวๆประมาณ หนึ่งหกสองศูนย์ แต่ว่าถ้ากรอบบนอ่ะ ผมก็ยังหวังที่กรอบเดิมแถวๆประมาณแถว หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ อยู่นะครับ ไม่ได้หวังไปแบบไกลกว่านั้น
ค่ะ
ถ้าถ้าจะหวังไกลกว่านั้น ผมผมผมไปคงไปลุ้นว่าแบบโอเค มาตรการที่มองทุกคนมองว่ามันไม่ได้เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันออกมาที่มันกระตุ้นที่มันตื่นเต้นจริงๆอ่ะ อันนั้นอ่ะค่อยว่ากันดีกว่าว่าเซ็ตจะไปต่อหรือเปล่า ใช่
อืม
อันนั้นคงเป็นสิ่งสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปมากกว่าครับพี่เอกพี่นีนา ใช่ครับ
กรอบเท่าไหร่นะคะตกลงก็คือรอรอจังหวะซื้อหรือยังไงคะคุณวัด
โอเค ผมผมเป็นเป็นเป็นสายของ buy on dip ครับพี่พี่นีนาครับ ก็คือกรอบเซตก่อนนะครับ ผมแนวรับจริงๆอ่ะ ดูแนวรับแรกที่ หนึ่งหกสองศูนย์ ถ้าหลุดมาผมมองว่าที่ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยน่าจะเอาอยู่ แล้วก็ถ้าถ้ากรอบข้างบนเนี่ยผมมองที่
ครับ
หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกหกศูนย์ ครับพี่นินา
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ ใช่ แล้วก็หุ้นสามตัวเนาะอาทิตย์นี้
ครับ
ได้
เดี๋ยวก่อนนะแปลว่าเอาแรกก่อนคือเซ็ตคิดว่าลงไม่เยอะคือถ้าพรุ่งนี้อ่ะลงมาอีกสักสิบจุดก็แนวรับแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ผมผมมองว่าพรุ่งนี้เผลอๆกลุ่มพลังงานอาจจะกลับมา
อ่า
lead ตลาดได้นิดนึง เพราะว่าเพราะว่าถ้าไปดูไปดูราคาน้ำมันนะครับ มันเริ่ม
อืม
กลับมานิดนึงแล้ววันนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็กลับมาบวกประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งหลังจากที่แบบจีน demand มันเอ่อยังเพิ่มขึ้นแต่ว่า supply ก็ยังชะลออยู่ทุกคนก็รู้แหละข่าวนี้ครับแต่ว่าราคาน้ำมันก็ยังขึ้นต่อแล้วก็เซ็ตบ้านเรามัน weight ที่พลังงานเยอะนะครับพี่เอกมันก็น่าจะช่วยพยุงตลาดได้บ้างครับผมมองอย่างนั้นมากกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นเซ็ตคุณวัดมองว่าอย่าตกใจเพราะมันยังคือ sideway มันไม่ได้เป็นขาลงและมันก็ไม่ได้เป็นขาขึ้นกำลังจะพูดอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคโอเคชัดอ้าวตัวหุ้นเพราะฉะนั้นตัวหุ้นเล่นได้พรุ่งนี้อ่าว่ามา
ได้ครับ ก่อนผมจะไปตัวหุ้นผมไปลองผมไปลองทานนี่เลยนะครับดีดีไนท์ดีไนท์ครับพี่เอกพี่นาผมลองทานแล้ว
ว่ามา เออเออเออเป็นไงเป็นไงโอ้ดีมากเลยเป็นไง
ว้ายจริงปะ โอ้
นี่ครับผมผมช่วยโปรโมทครับ
สปอนเซอร์ของเราชื่อโปรโมทเอ้ย
นี่ครับนี่ครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออเออเห็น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 เป็นไง
ได้ นี่ครับใช่
คุณวัดคุณวัดกินแล้วเป็นยังไงดีกว่า
เป็นไง เออดีไนท์กินแล้วเป็นไง
คือผมหลับสนิทมากครับ
จริงว่าไม่คุณวัดเป็นเป็นคนหลับยากเหรอคะอย่างนั้น
ใช่ไหม
ผมเป็นคนตื่นง่ายครับ
อ๋อค่ะ
ใช่
อ๋อ
แสดงว่าหลับหลับหลับไม่สนิทสิถ้าอย่างนั้น
แล้วผม ใช่แล้วผมผมรู้สึกพอผมกินดีไนท์ไปอ่ะพอผมนอนแล้วก็พอคือต่อให้ผมนอนน้อยก็ตามปกติผมจะนอนแบบตีสองบางทีนอนตีสามแล้วตื่นแบบหกเจ็ดโมงนะครับผมรู้สึกว่าตื่นมาผมผมผม
อ่าอ่าอ่า
fresh อยู่
อ๋อนี่แหละ
อ่า
อ่า
นี่แหละข้อดีของดีไนท์
ใช่ครับผม ผม happy happy กับกับดีไนท์เลยครับพี่เอกพี่นะอันนี้เหมือนเหมือนขายของด้วย
อ๋อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขอบคุณมากเลยคือไม่คือพูดตรงๆเขา
ต้องต้องขึ้นสแกนคิว อาร์โค้ดแล้วพี่เอก
เดี๋ยวขึ้นแต่ว่าคุณวัดเขาเทคอยู่ไงเดี๋ยวผมขึ้นให้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคืออย่างนี้คือที่ที่ผมถามเพราะนี่นาคือเราเขาเป็นสปอนเซอร์เราก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องของดีขายให้
อ๋อค่ะ อืม
อืมใช่
คนฟังด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ของแบบโอ้โอ้อวดสรรพคุณแล้วเขาไปกินบอกเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออคือมันมันก็ไม่ถูกต้องอ่ะพูดตรงๆนะเอ้ยนี่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยววันหลังถ้าเจอเจ้าของเขาเนี่ยจะจะบอกว่าเฮ้ยมีคนชมกินแล้วโอเค
จริงค่ะกินได้ได้ผลคือความ
ได้ผล
ครับ
จริงเขาเขาเขามีเหมือนแบบว่าเวลานอนมันจะมีไปทำงานในสมองอะค่ะสร้าง
ได้ผล
growth hormone
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บมันจะช่วยชะลอวัยสร้างความกระปรี้กระเปร่าในการตื่นแล้วก็นอนอย่างมีคุณภาพเหมือนสี่ชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติของสสารสกัดคล้ายๆกัญชงอะค่ะคุณวัด
อ
คือ
เนี่ยก็
ืม
อ่าเป็นสารสารจากญี่ปุ่นแล้วก็แล้ว
เลยจะผ่อนคลาย นั่นแหละ
แต่เป็นออร์แกนิกนะเป็นออร์แกนิกนะ
ใช่
ครับ
แต่ว่าเออไม่รู้ใช้คำว่าออร์แกนิกได้หรือเปล่าเขาใช้คำว่าสมุนไพรหรือเปล่า
ใช่สมุนไพร
ใช้คำอ่า
อืมสมุนไพร
ค่ะเป็นสมุนไพร
อ่าอ่าอาจจะไม่ใช้คำว่าออร์แกนิกไม่ได้แต่แต่
นะคะ
พูดง่ายๆลองกินแล้วสมมติถ้าไม่ถูกไม่ถูกใจมันก็ไม่มีพิษไม่มีภัยเดี๋ยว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 ขึ้นขึ้นให้อ่า
ได้ ได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
โอเค
อ่ะมา
ขึ้นให้
อ่ะ
โอ้
มา
เดี๋ยว
ขอบคุณมากคุณ
ที่
ผมไป
วัดจะได้รู้ว่าจะได้รู้ว่ามันดี
เอ่อ
<laughs> ได้ครับ
เวลาคุณตกผมจะได้กินบ้าง
<laughs> จะได้นอนหลับได้ใช่ไหม
เอาจริงนี่นาทำเป็นเล่นไปสมมติสมมติคุณ
โอ้
ต่อให้คุณมองว่าหุ้นตกนะแล้วมันตกจริงนะ
ค่ะ
ยังไงมันก็เครียดคือคนทำงานหลักทรัพย์คนเล่นหุ้นรู้ดีใช่ไหมแล้วมันพอนอนไม่หลับอีกวันหนึ่งเราก็ไม่
ใช่ ใช่
fresh ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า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 โอเค
อันนี้ช่วยได้อ่ะคุณวัด
ได้ครับพี่เอกพี่นะ โอเค เดี๋ยวผมให้หุ้นสามตัวเนาะ
อ่า
ก็
ครับ
ตัวแรกวันนี้นะครับ ผมเลือก defensive มาก่อนนิดนึงละกัน เพราะว่ากลัวว่าทุกคนอาจจะไม่รู้จะไปทางไหนดีก็หา defensive มาเล่นนิดนึง ผมเลือกตัว EKH เข้ามานะครับ
อืม
เป็นเอกชัย โรงพยาบาลตัวแรกนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ ถามว่าตื่นเต้นไหมโรงพยาบาลทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตื่นเต้นแล้วโควิดมันชะลอลงไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า
ค่ะ
ผมเลือกเขาอะเพราะว่าด้วยความที่งบเขาด้วย
อืม
แล้วก็งบไตรมาสสามเนี่ยน่าจะเป็น new high แน่ๆทุกคนรู้หมดแล้ว เพราะว่าในเรื่องของเขามีโรงพยาบาลสนามที่ขยายเตียงเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ดูแลแล้วก็ ให้บริการรักษาด้วยค้นหาผู้ป่วยโควิด อันนี้ดีอยู่แล้วทุกคนรู้นะครับ แต่ว่า ผมลิงก์กับ EKH เนี่ยในเรื่องของการเปิดประเทศด้วยเนาะ เพราะว่า พอเขาเปิดประเทศเนี่ยลูกค้าจีนที่เขาทำ ไอ วี เอฟ เยอะๆครับ พวกพี่พวกมีบุตรยากครับเขาเป็นตรงด้านนี้เก่งอยู่แล้ว
ครับ
เขาน่าจะกลับมาใช้บริการเยอะพอสมควรเหมือนกัน อันนี้คือโรงพยาบาลเขาก็ตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า EKH เนี่ยเป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่ได้รับการยอมรับอย่างดีในเรื่องนี้เหมือนกัน ฉะนั้นต้องบอกว่าเลยเป็นตัวแรกที่โอเคเป็น defensive ไม่ใช่ defensive ที่แบบเกลียวกระลาทั่วๆไป แต่ว่า defensive ที่ยังมี growth เหมือนกัน แล้วก็ยังดูน่าสนใจในภาวะตลาดแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเกิดใครอยากจะหยิบมาเล่นดูในช่วงนี้ก็เอามาพิจารณาดูได้นะครับพี่เอกนีนา
ค่ะ
ครับ
ก็
คือคือเขาสไตล์เอ่อหุ้นราคายังยังต่ำเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่าเขายังไงคะคุณวัด
คือต้องบอกราคาต่ำไหมเทียบกับโรงพยาบาลอื่นก็ต้องบอกว่าเอ่อโรงพยาบาลที่เป็นเกี่ยวกับโควิดหลังๆครับพี่พี่เอกพี่นาคือคือเทียบว่าราคาไม่ได้ขยับมากดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่า EKH เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณที่จะกลับตัวขึ้นมาดีกว่าครับ ใช่ผมเลยเลือกหยิบ EKH เข้ามาก่อนในวันนี้ครับคือคือโรงพยาบาลอื่นไม่ใช่ไม่น่าสนใจ ถามว่าน่าสนใจไหมก็ยังคงเล่นได้นะ แต่ผมเลือกว่าเอ้ยอะไรที่มันเริ่มมีสัญญาณกลับมาเร็วที่สุดเนี่ยผมเออผมเลือกตัวไหนเข้ามาก่อนครับพี่เอกพี่นาใช่ครับ
อืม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 
ประมาณนั้นครับ ก็ถ้าแนวรับใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับ ก็ดูแถวๆประมาณเอ่อเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดบาทแปดสิบได้นะครับ แล้วก็แนวต้านแรกดูที่แปดบาทสามสิบก่อน แนวต้านถัดไปดูแปดบาทห้าสิบห้านะครับ แล้วก็จุด stop loss เนี่ยดูที่เจ็ดบาทหกสิบนะครับ ก็คือมันจุด stop loss มันแคบครับ ก็ถือว่า risk reward พอน่าสนใจพอสมควร นี่คือตัวแรกครับเปรียบดีน่า
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่สอง Defensive ไปแล้วผมเอาตัว Trading มาให้ดูบ้างละกันผมเอาตัว AS มาให้นะครับ AS เนี่ยจริงๆผมเคยเชียร์ไปรอบนึงแล้วตอนนู้นเนาะแล้วก็ขึ้นไประดับนึงแต่ว่ามันก็พักลงมาตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
หุ้นเนี่ยเริ่มกลับมาดูน่าสนใจก็ผมเริ่มมาว่าไหนๆมันก็จะประกาศงบไตรมาสสามแล้วครับทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเล่นเกมช่วงโควิดมันบูมเนาะแต่ว่าหลังจากเล่นเกมมันจะบูมอีกเหรอต้องบอกว่า เอ่อไปดูที่ฟิลิปปินส์หรือไปดูที่สิงคโปร์หรือว่าประเทศอื่นๆเพื่อนบ้านเรานะครับที่หลังจากที่เขาเปิดตัวเกมไปอ่ะเอ่อ demand hot มากๆแล้วก็อย่างในในในฟิลิปปินส์นะครับเขาเปิดตัวชื่อ
ครับ
Cabal ไปครับเกมนะครับต้องบอกว่าเป็น top download อันดับห้าใน iOS แล้วก็ Android เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ ต้องบอกว่าอันเนี้ยฮอตฮอตมากจริงๆฉันต้องบอกว่าเอ่อแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาไปลงทุนในของในเวียดนามด้วยนะครับบริษัทใน
คาราบาวที่ดัง
ใช่
เวียดนามก็น่าจะเสร็จภายในไตรมาสนี้แล้วก็รับรู้รายได้ได้ทันทีเลยต้องบอกว่า growth story เนี่ยเขามีแล้วก็คิดว่าปีนี้น่าจะ achieve ตัว growth เอ่อตัวรายได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันฉันต้องบอกว่าเอ่อในเรื่องของของเกมเนี่ยโอเคแล้วแล้วก็ในอนาคตถ้าเรามองไปอีกเขาบอกว่าผู้บริหารเนี่ยก็มีพูดเหมือนกันว่าจะเอาพวกคริปโต เข้ามาเริ่มใช้ในการให้บริการมากขึ้น อ่ะ
ครับ
หมายถึงแลกเปลี่ยนเป็น item อย่างเงี้ยคะใช่ไหม
อาจจะเป็นอีก ใช่ครับรู้สึกว่าคือเขายังไม่ลงระบุรายละเอียดมากว่าจะเอาคริปโตมาทำอะไรนะครับพี่พี่นินาแต่ว่าเขาบอกจะเริ่มเอาอาจจะใช้ในการแบบเอ่อให้ลูกค้าในการเล่นเกมในการซื้อของเลยพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับพี่เอกพี่นินาก็บอกว่าถ้ามันเอาคริปโตมาใช้จริงก็อาจจะเป็นอีกอีกพัฒนาการหนึ่งของวงการเกมได้เหมือนกันในบ้านเรา
ครับ อืม
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยมองว่าโอเค AS เนี่ยดูน่าสนใจแม้ว่าวันนี้ราคาอาจจะแกว่งขึ้นแกว่งลงตัวนี้มันอาจจะแกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะรับเนี่ยผมดูแนวรับไว้ตรงประมาณแบบสิบเก้าบาทก็ก็ต่อรองราคานิดนึงเนาะเพราะมันเหวี่ยงพอสมควรสิบเก้าบาทถึงสิบเก้าบาทเอ่อสักครู่นะครับสิบเก้าบาทถึงสิบเก้าบาท เอ่อเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวก่อนนะครับพี่เอกสิบเก้าห้าสิบ สิบเก้าห้าสิบ สิบเก้าบาทถ้วนครับแล้วก็แนวต้านผมดูไว้ตรงที่ยี่สิบบาทแปดสิบแล้วก็ถ้าผ่านไปได้ก็ดูที่ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
stop loss เนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่าตรงสิบแปดบาทยี่สิบลงเอ้ยไม่ใช่ตรงสิบเจ็ดบาทห้าสิบลงมาครับพี่เอกพี่นา
อืม
อันนี้คือตัวที่
ครับ
แต่
สองนะครับคือ เอเอส
แต่คุณวัดบอกอันนี้เป็น trading นะคะให้ให้
ใช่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 ครับเป็น
trading ก่อน
trading ไปครับคือ
อ่า
คือถามว่าถามว่าลง trading ได้ไหมผมผมผมแนะนำ AS เป็น trading มากกว่าเพราะว่าทุกคนก็อาจจะค่อยๆตระหนักถึงว่างบเขาจะดีจริงๆครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคนเข้ามาเล่นตัวนี้มันน่าจะเป็นการ trading เป็นส่วนใหญ่ครับพี่เอกนี่นะ
ครับ
ใช่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมเลือก CPN เข้ามาคือค
อืมื
อต้องบอกว่าเรื่อง CPN เนี่ย ก็ก็ไม่ได้ลุ้นกับมาตรการภาครัฐเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมเชื่อว่า sentiment ตลาดเนี่ยจะจะมีการหยิบเข้ามาพูดถึงกันแหละเนาะว่าใครจะได้ประโยชน์บ้างแต่ว่าผมว่า
ค่ะ
CPN ไอตัวคนละครึ่งคงไม่ได้อะไรแต่ว่าอาจจะได้ตรงตัว voucher ซะมากกว่าเพราะเขาเป็นห้างเนาะจาก เจ็ดพัน เป็น หมื่นนึงก็อาจจะทำให้มีการช้อปปิ้งมากขึ้นแล้วก็ผมเชื่อว่า CPN เนี่ยตัว upside อ่ะมันมีเรื่องของในเรื่องของบล็อก A ตรงตรงตรงสามย่านด้วยไอ้ตรงสยามสแควร์ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเขาได้เงินจากตัวของเอ่อเอ้ยได้รับโอนหุ้นจากเอ่อ เอส เอฟ เข้ามาแล้วจริงๆนะครับเขาจะขยายไปตรงแถวฝั่งฝั่งอีเกียได้มากขึ้นตรง
อืม
อืมอืมอืมค่ะ
นั้นนะครับผมเชื่อว่ามันเป็น upside ในการขยายกิจการเขาไปจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเปิด mall เพิ่มอีกทั้งที่อยุธยาด้วยที่ศรีราชาด้วยเนี่ยคือเป็น upside ต่อประมาณการเหมือนกันแต่ว่างบไตรมาสสามมาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ดีเนาะมันคงทรงๆเหมือนไตรมาสสองแต่ผมเชื่อว่า ภาพเศรษฐกิจเนี่ยถ้าถ้าคนมันเริ่มจับจ่ายกันมากขึ้นนะผมเชื่อว่า CPN อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ดูน่าสนใจ แล้วก็ราคาหุ้นถามว่าขึ้นมาเยอะไหมก็ขึ้นมาพอสมควรแล้ว
อืม
แต่ว่าผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ครับพี่เอกนีนาก็เป็นตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำครับ
ค่ะแต่ทีนี้งบ
ใช่
และ
เขาจะไม่ค่อยดีทีนี้ราคาหรือว่าแนวโน้มราคาเรายังไงคะเพราะว่าส่วนใหญ่งบไม่ดีคนก็จะเทขายช่วง
อืม
โอเค
งบไม่ดี
คือคือถามว่างบงบไม่ดีจริงๆแล้วผมเชื่อว่าอย่างพวกแบงก์หรือพวกแบบพวกเอ่อพวกเอ่อ
ค่ะ
commerce เงี้ยผมเชื่อว่างบไม่ดีเนี่ยทุกคนรู้แล้ว แต่ว่าผมเชื่อว่าคนจะมองข้ามไปมากกว่าพี่นินา เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงนี้ที่ทุกคนรู้ว่ามันไม่ดีเพราะโควิดใช่ไหมครับคนก็ขายหมดแล้วแต่ตรงเนี้ยคนซื้อบน
ครับ
hope แล้ว แต่ว่าถ้ามันดี
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วมันค่อยๆพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆแรลลี่ไปเรื่อยๆมากกว่า แต่ว่าถ้าจะรับนะครับราคาหุ้นไม่ควรต่ำคือแนวรับอ่ะจริงแล้วผมมองไปตรง ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้า อันนี้ ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้า
อืม
เป็นแนวรับ เพราะว่าผมไม่ไล่ราคานะครับถ้าเป็นตัว CPN เนาะแล้วก็เป็นมันเป็นจุดที่เพิ่งเบรกขึ้นมาแล้วก็ถ้าย่อลงมารับตรงนั้นได้ แล้วก็แนวต้านสั้นๆนะผมดูไปตรง หกสิบ บาทก่อนนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ไปเจอกันตรง หกสิบสี่ บาท ตรงนั้นก่อนแต่ว่า stop loss อะถ้าหลุดตรงแถวๆห้าสิบห้าบาทยี่สิบห้า ก็ stop loss ไปก่อนก็ได้ครับ คือผมเน้นแบบเน้นตัว risk reward ดีมากกว่าครับพี่เอกนีนาใช่
ครับชัดเจนครับชัดเจนครับ
ตัววันนี้ ได้
ขอบคุณครับคุณวัดครับขอบพระคุณครับวันนี้ครับ
นะคะคุณวัดค่ะ
ขอบคุณครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนะครับอ่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องเทคนิคกับคุณกีรติเดี๋ยวเทคตุงดีไนท์ให้ก่อนนะครับ
ค่ะพี่เอก ใช่มีคุณผู้ชมถามแล้วว่าแล้วพี่จะสั่งซื้อยังไงดี
อ่าอ่าสั่งซื้ออย่างนี้แล้วก็
คือต้องบอกว่า การสั่งซื้อในความจริงซื้อในออนไลน์ซื้อในที่ไหนก็ได้เพราะว่าเขาขายอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็พวกร้านสะดวกซื้อนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่พี่เอกขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ระบุว่ามาจากรายการสองหุ้นมาเก็บไทยมันเป็นราคาพิเศษใช่ไหมคะพี่เอก
อืม ใช่ใช่มันจะเป็นราคาพิเศษถ้าคุณไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อจะแพงกว่าเอางี้ง่ายๆเลยนะ
ใช่
นะครับแต่ผม
ค่ะ
ราคาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณสแกนเนี่ยคุณลองสแกนแล้วโทรไปแล้วแล้วคุยกับเขาหรือโทรไปคุยก็ได้สแกนเนี่ยเข้า
ค่ะ
ไลน์ แอปพลิเคชัน
ค่ะ
แอท ดี ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับหรือใช้สแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ในสแกนที่ขึ้นอยู่ตอนเนี้ยแล้วลองคุยกับเขานะครับ
ใช่ค่ะแต่
อ่าแล้วลองคุยกับเขาเอ้ยดีเมื่อกี้คุณวัดเขาเล่าให้ฟังเขาเขาไปกินมาว่าเอ้ยดีหลับซึมเพราะปกติเนี่ยผมว่ามันเป็นทุกคนนะไม่รู้นินาเป็นหรือเปล่านะ
ยังไงคะพี่
คนทำงานเกี่ยวกับหุ้นนะถ้าเครียดเครียดเนี่ยนะ ถ้าเครียดเครียดคือมันอยู่กับ pressure มันจะนอนนอนไม่เต็มอิ่มเข้าใจคำว่านอนไม่เต็มอิ่มไหม
อืม ค่ะ
คือมันพอแรกๆเนี่ยพอนอนมันจะนอนง่ายเพราะว่าทุกคนมันง่วงนอนมันทำงานหนัก
ค่ะ อืม
แต่มันจะนอนได้สมมติคนเรามันอยากนอนเจ็ด นอนได้สี่ชั่วโมงอ่ะหรือสามชั่วโมงแล้วพอสะดุ้งตื่นมันจะหลับหลับตื่นตื่น
ค่ะพี่
อ่าเนี่ยลองดูเดี๋ยวลองดู
เพราะว่ากังวลนะร่างกายไม่ผ่อนคลายนะคะก็ต้องบอกว่าคืออาชีพพี่เอกเนี่ยรู้เลยเพราะว่ายิ่งเวลางบออกเนี่ยโอ้โหต้อง
อืม ใช่
บทวิเคราะห์เยอะอะไร
ไอ้เรื่องงบเรื่องบทวิเคราะห์ไม่เท่าไหร่แต่เรื่องแรง pressure จากคนอ่าน ไอ้เนี่ยหนัก
<laughs> เจ้านายเจ้านายลูกค้า
แล้วคนอ่านเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ลูกค้ารายย่อยก็ดีรายย่อยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เล่นแบบแสนสองแสนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะพี่
บางคนเนี่ยนะคุณดูพอร์ตเขานะโอ้โห
อ้าว
นะครับ
โอ้เขาเขาถึงขั้นดูเป็นทุกเม็ดของงบการเงินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะอย่าลืมก็โทรไปที่เบอร์นี้
อ่านะ
เสร็จสรรพจากเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ของโฆษณาละมาเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรณังคารช่วงที่สองครับเราจะไปคุยกับคุณกีรติรัศมีกีรติกุลผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทางเทคนิคซึ่งวันนี้ดูเหมือนว่าชุดจะวัยรุ่นเหลือเกินเมื่อเทียบกับอายุสวัสดีครับคุณกีรติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนินา
ไหนคะพี่กิรติ
สวัสดีคุณนินาครับก็
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนี่ไปไปยุคเก้าสิบนะคะเด็กเก้าสิบมันมักจะใส่เสื้อแบบเนี้ยอืม
เป็น
ไม่เขาไม่ใช่เก้าศูนย์แล้วคุณกีรติเขาเจ็ดศูนย์
ผ้าเสื้อผ้ามันหมดครับมัน มันเปลี่ยนมันไม่ทัน
เจ็ดศูนย์
เราอุตส่าห์ดึงอายุดึงอายุพี่กิรติลงมาประมาณศูนย์
จริงๆ เก้าศูนย์เนี่ยรุ่นผมเขา ศูนย์
พี่กิรติเป็นเจ็ดศูนย์แล้วเป็นรุ่นเดียวกับ
อย่าไปคุย
ใช่
ใครคะนักร้อง
อย่าไปคุยเรื่องเลขเลขเรื่องหวยเลยครับคุย
<laughs>
คุยเรื่องหุ้นไปเลยนะตัวเลขถ้าเป็นตัวเลขนะครับ
อ่าดีค่ะ
เปลี่ยนเรื่องนะ
เอาเชิญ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 เป็นยังไงครับ
ครับเดี๋ยวนะครับ ก็ถือโอกาส share screen ก่อน อันนี้
เรียบร้อยไหมฮะขึ้นไหมครับ